สวัสดีครับแฟนๆสิงห์เอกมัยไทยลีกที่น่ารักทุกท่านครับเจอกันทุกวันครับกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามและฟุตบอลทีมชาติไทยก่อนอื่นเลยครับเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับและฝากแฟนเพจสิงห์เอกมัยไทยลีกด้วยครับเข้าไป search ใน Facebook เลยครับเป็นภาษาไทยครับสิงห์เอกมัยไทยลีกและฝากช่อง YouTube สิงห์เอกมัยไทยลีกของเราด้วยนะครับมาเริ่มต้นที่ข่าวการอัปเดตการซื้อขายก่อนเลยครับพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดครับเปิดตัวอองจองเนียงครับอดีตนักเตะทีมชาติเมียนมาครับจากย่างกุ้งยูไนเต็ดย้ายเข้าร่วมทัพเรียบร้อยครับพัทลุง เอฟ ซี ครับทีมจากปากใต้ครับเปิดตัวอาบีบูรอฮิมซาแมครับแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสาม ปีจากยะลอซิตี้ครับยโสธร เอฟ ซี ครับยืนยันประกาศต่อสัญญานราชัยทองทัพและจักรพงศ์ศรีสง่าต่อออกไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลครับนอร์เทิร์นตากยูไนเต็ดครับทีมจากภาคเหนือครับเปิดตัวชัยวัฒน์สิงห์ลอครับและวรวิทย์เนืองเสวกครับเข้าร่วมทัพเรียบร้อยครับสกลนครทรูวิชั่น เอฟ ซี ครับคว้าตัวอาสวีอุระแสงครับแข้งแนวรับวัย ยี่สิบสาม ปีจากหนองบัวพิชยะชุดบีร่วมทัพครับมาที่การแข่งขัน Continental Futsal Championship Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทางด้านฝ่ายจัดการแข่งขันครับแจ้งปรับเปลี่ยนเวลาการแข่งขันครับเพื่อเพิ่มมาตรการทางด้านความปลอดภัยครับในการรักษาความสะอาดฆ่าเชื้อในแต่ละคู่ครับเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการป้องกันครับสำหรับรายละเอียดในการแข่งขันครับจะทำการเพิ่มเวลาในการแข่งขันครับในแต่ละคู่ครับ สิบห้า นาทีจากเดิม สอง ชั่วโมงครับปรับเป็น สอง ชั่วโมง สิบห้า ทำให้โปรแกรมการแข่งขันออกสตาร์ทในคู่แรกครับจากเดิมครับจะลงแข่ง สิบเอ็ดนาฬิกาครับจะขยับไปเตะตอน สิบโมงครึ่งและคู่สุดท้ายจากเดิมจะเตะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับจะปรับไปเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีซึ่งจะเป็นการเลื่อนเวลาให้เร็วขึ้นครับเพื่อให้เว้นระยะห่างระหว่างคู่เพิ่มเติมมากขึ้นครับตามมาตรการการป้องกันของสคบครับมาที่ข่าวแข้งโตเล็กชาวไทยครับชลบุรีบลูเวฟครับประกาศปล่อยตัวธนตุลธาดาวิโรจน์ครับแข้งดาวรุ่งของทีมครับย้ายไปค้าแข้งกับคลับเดปอร์ติโวโอซาซูน่าแมกนาครับทีมในลีกสูงสุดของประเทศสเปนครับด้วยสัญญาหนึ่งปีครับพร้อมออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มไปอีกสองปีครับโดยทางด้านเจ้าตัวครับเผยความรู้สึกที่ได้รับโอกาสครั้งนี้ว่าเขาต้องขอบคุณสโมสรคลับเดปอร์ติโวโอซาซูน่าแมกนาครับและสโมสรชลบุรีบลูเวฟครับที่มอบโอกาสและมีความยินดีที่จะให้เขาเดินทางไปเล่นฟุตซอลที่ประเทศสเปนเขาเองก็หวังว่าจะพยายามทำผลงานในการฝึกซ้อมกับคลับเดปอร์ติโวโอซาซูน่าแมกนาออกมาให้ดีที่สุดและเต็มที่ที่สุดเพื่อโอกาสในการลงสนามและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้รับนำมาพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของสโมสรชลบุรีบลูเวฟและทีมชาติไทยในอนาคตสำหรับธนตุลธาดาวิโรจน์ครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีครับย้ายมาร่วมทีมชลบุรีบลูเวฟในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ครับคว้าแชมป์ฟุตซอลสโมสรอาเซียนคัพ สองพันสิบเก้า และคว้าแชมป์ฟุตซอลไทยลีก สองพั พันยี่สิบ ผ่านการติดทีมชาติชุด ยู สิบแปด อุ่นเครื่องกับฮ่องกงมาแล้ว และติดชื่อ ยี่สิบ คนสุดท้ายชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ ก็เอาใจช่วยให้ธนดลครับทำผลงานให้ดีที่ประเทศสเปนครับมาที่ข่าวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับมีมติเลื่อนการแข่งขันออกไปเป็น สาม กันยาครับหลังจากโควิดยังระบาดหนักครับโดยทางคุณกรวีปริศนานันทกุลครับรักษาการประธานบริหารบริษัทไทยลีกจำกัดครับได้มีการจัดประชุมออนไลน์ครับเพื่อพูดคุยกับตัวแทนสโมสรระดับไทยลีกหนึ่งและสองครับถึงสถานการณ์ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกครับเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดที่ยังคงรุนแรงต่อเนื่องในประเทศไทยครับแม้จะมีการประกาศล็อกดาวน์จังหวัดสีแดงเข้มไปถึง สิบสาม จังหวัดแล้วก็ตามซึ่งหลังจากการประชุมครับไทยลีกได้ข้อสรุปการหารือร่วมกับตัวแทนสโมสรว่าจะขยับปฏิทินการแข่งขันดังนี้ครับโดยศึกไทยลีกหนึ่งครับจะขยับจาก สิบสาม สิงหาครับไปเป็น สาม กันยาครับและไปสิ้นสุดการแข่งขันวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ครับไทยลีกสองครับจะขยับจาก สิบสี่ สิงหาครับไปเป็นวันที่ สี่ กันยาครับและสิ้นสุดวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า ครับส่วนการแข่งขันรอบเพย์ออฟครับจะเริ่มวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ครับและสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพครับจะแข่งวันที่ หนึ่ง กันยานี้ครับ เอฟ เอ คัพรอบแรกครับจะเริ่มแข่งวันที่ ยี่สิบเก้า กันยาครับและนัดชิงชนะเลิศครับจะไปเตะวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ครับส่วนลีกคัพรอบแรกครับจะเริ่มแข่งขันวันที่ สิบแปด กันยา หกสี่ นี้ครับและนัดชิงชนะเลิศจะไปเตะวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกห้า ครับส่วนตลาดการซื้อขายนักเตะในรอบแรกครับจะเป็นวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ ครับก็มารอดูกันครับว่าจะมีการประกาศเลื่อนอีกไหมครับหลังจากการแพร่ระบาดโควิดยังหนักทวีคูณต่อเนื่องครับมาปิดท้ายที่ข่าวเจ้าเจชนาธิปสงกระสินครับกองกลางของคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับเปิดเผยผ่านเพจเจโดดาดิกถึงโอกาสในการไปเล่นที่ยุโรปของตนเองในอนาคตครับโดยเจ้าเจเผยความรู้สึกว่าพอเขาได้มาเล่นที่ญี่ปุ่นเขารู้สึกว่าเขามาได้ไกลแล้วบางทีเราต้องดูตัวเองด้วยถ้าเรามองไกลเกินไปมันก็ต้องเป็นคำว่าเพ้อฝันแต่ถึงตอนนี้ใครจะไปรู้ครับว่าวันหนึ่งเขาจะได้มาเล่นที่ญี่ปุ่นและพอมาเล่นที่นี่ก็มีคนบอกว่าเขาไม่สามารถเล่นกับบอลเจลีกได้แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีใครรู้อนาคตอีกครับแต่เขาจะขอทำมันให้ดีที่สุดแต่จริงเขาอยากไปครับแต่มันคงยากรอเด็กรุ่นใหม่ที่เขามีโอกาสมากกว่านี้ดีกว่าสำหรับผลงานของชนาธิปสงกระสินกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรในฤดูกาลนี้ครับเจ้าตัวทำไปหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์ครับจากการลงเล่นทั้งหมด สิบสาม นัดและนี่คือทั้งหมดของการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยครับแฟนๆสิงห์เอกมัยไทยลีกอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลไทยคอมเมนต์มาได้เลยครับเราสัญญาว่าจะไปหามาเล่าให้ฟังครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กับพวกเราด้วยนะครับฝากแฟนเพจสิงห์เอกมัยไทยลีกด้วยนะครับเข้าไปที่ Facebook ครับ search เลยฮะสิงห์เอกมัยไทยลีกเป็นภาษาไทยกดไลค์และตั้ง see first ช่อง YouTube สิงห์เอกมัยไทยลีกของเราด้วยครับ Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านได้รู้ข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยก่อนใครครับ